ครับผมข้าวโพดจาก The ห้าสิบห้ารีวิวครับ
สวัสดีครับ ตู่จาก The ห้าสิบห้า รีวิวครับ The ห้าสิบห้า Update กลับมาแล้ว
กลับมาแล้ว
กับ อี พี นี้วิเคราะห์ก่อนเกมศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก
ลีกลีกลีก
นี่หลังจากที่ผ่านพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนาะ อันนี้เรามานัดกลางสัปดาห์มั่ง นิวคาสเซิลมีโปรแกรมในทั่วยุโรปอีกแล้ว
ใช่เลยครับ
อ่า อันนี้เราก็อัปเดตกันเป็นวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม
นะอืม
อ่าซึ่งเรียกว่าก่อนเกมกันเลย
นะ
คืนนี้ไปเชียร์กัน
แย่เลยนะครับอืม
อ่า โอเคครับ อ่ะ นั้นเดี๋ยวเรามาเข้าเนื้อหา อี พี นี้กันวิเคราะห์ก่อนเกมครับ นิวคาสเซิลกับศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก
ครับผมอืม
อ่า วันนี้เจอใครครับข้าวโพด
อ่ะเจอเบนฟิก้าเลยครับผมอืม
อ่า นิวคาสเซิลจะได้เปิดเซนต์เจมส์พาร์คเนาะ พบกับเบนฟิก้า
ใช่ครับอืม
ก็ต้องบอกว่าเป็นนัดที่สามของนิวคาสเซิลในทั่วยุโรป
ใช่ครับอืม
อ่า ก็จะเล่นคืนนี้นะครับ วันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด ตอนตีสอง
ครับโอ้โห
ก็คือง่ายๆเป็นคืนวันอังคารต่อเช้าวันพุธ
ใช่ครับ
อ่า เป็นไงข้าวโพดเกมนี้เจอเบนฟิก้า ความพร้อมของนิวคาสเซิลเป็นยังไงบ้างครับ
ต้องบอกว่ากรอบครับ
กรอบ
<laughs> กรอบกรอบ
ใช่
<laughs> ครับ
อ่ะจากจากจากนัดที่แล้วกับไบรตันมา คิดว่าเกมนี้มันจะส่งผลยังไงมาสู่เกมยุโรปเกมนี้มั่งครับ
โอ้โห โดยเฉพาะแดนกลางนะนะครับ การออกบอลอะไรอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ หรือแบบการ box to box อะไรอย่างนี้นะนะครับ อาจจะตัดบอลไม่ไม่แบบคมเท่าไหร่นะครับ อืม
อืม
นะครับ
อ่ะ ก็ต้องบอกว่าเกมนี้ นิวคาสเซิลก็ยังคงไม่มีลิฟราเมนโตถูกไหมลุยส์ฮอ่ล
ใช ครับ
แล้วก็ทางด้านของโยอันวิซ่าสามคน
ใช่ มีข่าวว่าโตนาลี่นี่จะไม่มาด้วยหรือมันไม่รู้ว่าจะยังไงนะครับ
อ่ะ อืม
ไม่มีชื่อหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ อืม
อ่า โอเค ก็เดี๋ยวจะต้องรอเช็คกันวินาทีสุดท้ายนะว่าโตนาลี่จะได้ลงหรือไม่ได้ลง
ใช่ใช่ครับอืม
อ่า เพราะว่านัดที่แล้วก็ถูกเปลี่ยนออกด้วย คราวนี้ก็เลยยังไม่รู้ว่าอาการบาดเจ็บของโตนาลี่จะเป็นยังไงแล้วในเกมนี้
ใช่ ใช่เลยครับอืม
อ่า เกมนี้ครับ นิวคาสเซิลกับเบนฟิก้า ผู้ตัดสินก็จะเป็นชาวโปแลนด์เนาะ
<laughs> ครับผม
อ่าถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับซีมงซีมอนมาซีเนียกเนาะ
ครับ
ประมาณนี้แล้วกัน
นะ
ซึ่งผู้ตัดสินคนนี้ค่าเฉลี่ยใบแดงอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง แต่ใบเหลืองเนี่ยอยู่ที่ สี่จุดสอง ใบต่อเกม
นี่จะปิวว่อน
เออแสดงว่าเป็นผู้ตัดสินที่ ให้ใบเหลืองค่อนข้างง่ายแต่อาจจะยังไม่ถึงแดงนะใบแดงนี่ค่าเฉลี่ยแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง เอง
อาจจะค่อนข้างเฮี้ยบนะนะครับ
เออเท่าที่ผมดูนี่ค่าเฉลี่ยใบเหลืองใบแดงนี่ใบเหลืองถือว่าออกเยอะนะห้าใบต่อเกมเนี่ย
แม่ ครับ
สี่ใบอ่ะ สี่จุดสอง ก็สี่ใบแล้วกันไม่ถึง สี่จุดห้า เออ
นะ
อ่าก็โอเคครับ
ครับ
อ่ะคราวนี้ผลงานนัดล่าสุดของทั้งสองทีมมันยังไงมั่งครับโพด
ครับผมก็อ่า Newcastle อ่า แพ้ไบรตันไปสองหนึ่งนะครับอ่าแล้วก็เบนฟิก้าชนะชีวาตมาสองศูนย์เลยนะครับ
อ่า อืม
อืม
ก็คืออ่า Newcastle เล่นเกมลีกมาเนาะแพ้ไบรตัน สองหนึ่ง ส่วนเบนฟิก้าเล่นน่าจะเป็นฟุตบอลถ้วยฟุตบอลถ้วยในโปรตุเกสรอบที่สาม
ครับผม
อ่าก็บุกไปชนะชาเวสมาสองประตูต่อศูนย์
อืม เวสนะครับอืม
อ่าก็ต้องบอกว่าผลงานก็คืออ่าเบนฟิก้าชนะส่วน Newcastle แพ้มาอันนี้คือนัดล่าสุดเนาะ
ครับอืม
อ่าคราวนี้ในแชมเปี้ยนลีกกันบ้างสองนัดที่ผ่านมาอ่าเป็นยังไงบ้างครับโพดฝั่ง Newcastle
โอ้โหก็แพ้นะครับ Newcastle แพ้อ่าทางอ่าบาร์เซโลนาสองหนึ่งนะครับ
อืม
อ่าแล้วก็อ่าชนะเซงโกลัวมาสี่ศูนย์ นะครับแล้ว
อ่า ก็ต้องอ่าเบนฟิก้าละครับ
เบนฟิก้า ก็แพ้มานะนะครับ
อืม
สามสองเลยนะครับอ่าแล้วก็มาแพ้เชลซีอีกนะครับเอ้าเชลซีมีใบแดงมาอีกแล้ว
อืม ใช่เชลซีหลังๆนี่แดงทุกแรงแดงทุกนัด
ใช่
เออ
อะไรครับเนี่ยครับอืม
อ่า
นะ
อันนี้ก็คือผลงานในแชมเปี้ยนลีกสองนัดที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่า
ครับ
Newcastle ชนะหนึ่งแพ้หนึ่ง
ครับอืม
ส่วนเบนฟิก้าเนี่ยยังไม่ชนะเลยแพ้มาสองนัดรวด
ครับอืม
แล้วก็ต้องบอกว่าเบนฟิก้าเพิ่งเจอเชลซีมา
ครับ
คราวนี้ก็มาเจอ Newcastle อีก
อ่า
เจออังกฤษต่อกันสองทีมเลย
ใช่เลยครับ
อ่านัดแรกเบนฟิก้าเล่นในบ้านก็แพ้คาราบักมาละสามประตูต่อสอง
อืม
แล้วก็มาแพ้เชลซีอีกหนึ่งศูนย์ก็ต้องบอกว่าผลงานในทั่วยุโรปของ เบนฟิก้าถือว่ายังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
ได้เลยครับ
อ่าซึ่งนัดแรกที่แพ้คาราบักนี่รู้สึกจะเป็นกุนซือคนเก่าครับก่อนที่จะเป็นมูรินโญ่
ครับ โอ้
อ่าแล้วก็มานัดที่สองที่แพ้เชลซีนะเป็นมูรินโญ่คุมละ
ครับ
เออ
อืม
มูรินโญ่นี่ไม่รู้อ่อนให้เชลซีหรือเปล่าเจอทีมเก่าตัวเอง
ครับเออ นะนะ
เออ อ่า ตารางคะแนนครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอ่านิวคาสเซิลอยู่อันดับที่เท่าไหร่ครับโพด
อ่าอยู่อันดับที่สิบเอ็ดเลยนะครับมีสามแต้มนะครับของเบนฟิก้าอยู่สามสิบสามครับมีศูนย์เลยครับ
อืม อืม
ไม่มีคะแนน
ใช่
เออ
ครับ
ครับ
ก็ก็คือง่ายๆในแชมเปี้ยนลีกมีทั้งหมด สามสิบหก ทีม เบนฟิก้านี่อันดับ สามสิบสาม อ่ะ ยังไม่มีแต้ม
ถือว่าท้ายตารางนะครับอืม
เออ ใช่ ท้ายตารางเลย ส่วนนิวคาสเซิลนี่ถือว่าอยู่หัวตารางนะ สิบเอ็ด อยู่อันดับ สิบเอ็ด เนี่ย
ครับอืม
อืมมีสามแต้ม
นะถ้าชนะก็ขึ้นไปแอหกเลย
ใช่ ใช่ครับ
ครับ
ก็ต้องรอรอรุ้นพวกหกแต้มทีมอื่นๆเนาะว่าจะเก็บสามคะแนนได้หรือเปล่า
ครับผม
อ่า สิบเอ็ด คนแรกกันบ้าง สิบเอ็ด คนแรกที่เขาโบดคาดว่านิวคาสเซิลจะจัดลงสนามเจอเบนฟิก้ามีใครมั้งครับ
ครับผมก็จะมี rotation กันด้วยนะนะครับก็
อืม
มีนิกโป๊ปนะนะครับมีสองกองหลังก็มีอ่าบอตเป้นกับไฟเบนแชร์นะครับอ่า ทางซ้ายเป็นอ่าเบอร์นะครับขวาทิปเปีย ตรงกลางเป็นโตนาลี่นะครับแล้วก็อ่ามีอ่าไมลี่นะครับแล้วก็กิมาไลท์ หน้าเป้าเป็นนิกวาเทอร์บาเดอร์นะครับแล้วซ้ายเป็นบานขวาเป็นเมอร์ฟี่ครับ
เรียกว่าช่วงนี้น้องนิกนี่ค้ำยาว ไม่มีหน้าหน้าเปลี่ยนแล้วนอกจากโอซูล่าถูกไหม
ใช่ครับอืม
เออแต่อันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนอย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันว่าโตนาลี่เดี๋ยวเราต้องรอเช็คอีกทีนึง
หล่อนะครับ
ว่าจะได้ลงหรือเปล่าเนาะ
แต่อยากให้เขาลงนะนะครับอืม
เอออ่ะสมมติสมมติสมมติ in case ว่าโตนาลี่ลงไม่ได้เขาโพดว่าใครลงแทน
ก็ขยับไมลี่ขึ้นไปเลยครับนี่นะครับแล้วก็
อ่ะแล้วใครลงมาดี
อามาแทนไมลี่นี่ก็น่าจะเป็นทางแรมซี่แล้วกันนะครับ อืม
อืม
นะ
อ่ะกลางก็อาจจะเป็นบรูโน่กิมาไลท์ไมลี่แล้วก็แรมซี่เนาะ
ใช่ใช่
สามคน
จริงๆก็อยากได้ทางอ่าโจลิงตันมานะแต่ดูโจลิงตันดูล้ามากเลยก็
อืม อืม
ให้ตัวสำรองได้ทำงานบ้างนะครับ
ครับ
อืม ครับ
อ่าโอเคครับอันนี้สิบเอ็ดคนแรกของนิวคาสเซิลที่คาดว่าน่าจะลงสนาม ส่วนทางฝั่งของ เบนฟิก้า
อ่า
อ่ามาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เนาะในยุคของโฮเซ่มูรินโญ่ ถ้าถามว่าผู้เล่นของเบนฟิก้าดูจากรายชื่อเนี่ยผมก็ยอมรับว่าผมก็ไม่ไม่ค่อยได้ดูบอลโปรตุเกสเนาะ
นี่ หมายเลขสามสิบโอตาเมนดี้ครับ
นั่นแหละพี่ผมจะกำลังจะพูดเลยว่าเนี่ยแหละคุ้นเคยสุดละ เออโอตาเมนดี้ก็เคยอยู่กับแมนซิตี้เนาะเคยเล่นอยู่ในอังกฤษ
ครับ
อ่าก็อาจจะคุ้นเคยหน่อย ก็เกมนี้ก็ถือว่ายืนเป็นเซนเตอร์ฮาฟ กับอีกหนึ่งคนที่เห็นฟอร์มในศึกชิงแชมป์สโมสรโลกอ่ะริชาร์ดลีออสอ่ะ
ครับอ่า
อ่าตอนนั้นเล่นให้ทีมในในบราซิลอ่ะอืมที่เล่นในสโมสรโลกชิงแชมป์โลกอ่ะครับเออก็ถือว่าเล่นดีมิดฟิลด์ทีมชาติโคลัมเบีย
อ๋อ ครับผม
อ่า กับอีกหนึ่งคนที่ผมไปดูมาผู้รักษาประตูของเบนฟิก้าครับผมไม่แน่ใจว่าออกเสียงว่าอะไรถ้าผิดขออภัยนะครับทรูบินเนี่ย
ครับ
เขาโพรู้ป่ะสูงสองเมตรอ่ะ
โอ้โห
โอ้ <laughs> ประตูตัวใหญ่มากนิกโป๊ปนี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดหรือเก้าสิบแปดอ่ะ
นะ
เออทรูบินนี่สองเมตรพอดีอ่ะ
โอ้โห
ก็ต้องถือว่าเป็นผู้รักษาประตูผมว่าหลูลูกกลางอากาศน่าจะน่าจะใช้ได้เลยอ่ะ
เอเลียดเป็นตุงแล้วเหรอครับเนี่ย
นั่นเดเดี๋ยวต้องมารอดูกัน
ครับผม
ส่วนตัวลุกตัวอื่นๆเท่าที่ดูอ่ะก็มีซูดาคอฟถูกไหม
ใช่
กองหน้าตัวเป้าก็เป็นพาวิลดิส
ครับนี่นะ
เอ้ยพาฟพาฟลีดิสเออขออภัยครับพาฟลีดิสอืม
ครับ
ก็อาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยกับบอลโปรตุเกสเท่าไหร่เนาะ <laughs> คุ้นเคยคนเดียวคือโอตาเมนดี้
ใช่ครับผม
กับริชาร์ดลีออสที่ยังพอเห็นฟอร์มมาบ้าง
นะ
รู้สึกริชาร์ดลีออสนี่มาจากพาลเมรัสนะถ้าถ้าผิดขออภัยนะครับเออน่าจะเป็นพาลเมรัสที่ดูใน ชิงแชมป์สโมสรโลกอ่ะ แล้วก็คุ้นเคยอีกหนึ่งคนก็คือนี่แหละโฮเซ่มูรินโญ่ผู้จัดการทีม
นะครับ อ่าแผนรถบัสนะครับผม
เออ ใช่มูรินโญ่มานี่รับแน่นไว้ก่อนแน่นอน
ใช่ครับ
และเกมนี้มูรินโญ่เล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง นี่ผมว่า โอ้โห มิดฟิลด์ลงมารับหมดอ่ะห้าตัว เดี๋ยวดูนะ
เต็มไปหมดนะครับ
อืม ครับผมอ่าส่วนเบนฟิก้าเกมนี้เท่าที่อัปเดตมาก็มีนักเตะเจ็บสี่คน
อ่ะ
อ่าที่น่าจะลงสนามไม่ได้นะครับอ่า
ครับผม ครับ
ก็เดี๋ยวต้องมารอดูว่าเบนฟิก้าจะเป็นยังไง
นะครับผม
Head to Head กันบ้างนิวคาสเซิลกับเบนฟิก้าเป็นยังไงบ้างครับโพด
โอ้ก็ในช่วง สองพันสิบสองถึงสิบสามเนอะนะครับ
อืม
ก็มีเสมอไปหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็เบนฟิก้า อ่าชนะไปสามหนึ่งนะครับโอ้
อืม
ยัง ไม่ไม่ชนะนะครับนิวคาสเซิลนะครับมีอ่าเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งนะครับ
อืม ก็ต้องบอกว่าจาก เรียกว่าประวัติศาสตร์นะ <laughs> นานมากสองพันสิบสอง สองพันสิบสามคู่นี้เจอกัน
โอ้โห
นับอะไรแทบไม่ได้แล้วอ่ะ
ครับผมอืม
ก็ต้องบอกว่าตอนนั้นเจอกันในรอบแปดทีมสุดท้ายในทั่วยุโรปเนี่ยแหละ นัดแรกเนี่ยนิวคาสเซิลไปเยือนเบนฟิก้าแพ้มาสามประตูต่อหนึ่ง
ครับ ใช
แล้วก็กลับมาเล่นที่เซนต์เจมส์ปาร์คเสมอหนึ่งหนึ่ง
่
สกอร์รวมสองนัดเบนฟิก้าก็เลยเข้ารอบครับสี่ประตูต่อสอง
ครับ ใช่ครับผม
อ่าก็ถ้าย้อนสถิติกลับไปก็แปลว่านัดนัดที่นิวคาสเซิลเล่นกับเบนฟิก้าที่เซนต์เจมส์ปาร์คผลออกเสมอ
อืมครับ
เออแต่ก็ต้องบอกว่ารู้สึกว่าเท่าเท่าที่ผมไปเช็คมารู้สึกนัดที่เสมอหนึ่งหนึ่งคนที่ยิงเป็นปาปิซิเซ่ของนิวคาสเซิล
เออ โอปาติซิเซ่โอ้
ใช่
นานเหมือนกันนะนะครับ
ใช่ก็ตั้งแต่สองพันสิบสองสองพันสิบสามอ่ะ
ชอบเหมือนกันนะนะครับคนนี้
เออ
เออครับ
นั่นแหละ ก็ถามว่ามันเอามายึดอะไรกับตอนนี้ได้ไหมก็คงไม่ได้แล้วแหละมันนานมากอ่ะ
เออ
ก็ต้องถามข้าวโพดอย่างนี้ดีกว่าว่าเกมนี้คิดว่านิวคาสเซิลจะเล่นยังไงกับเบนฟิก้าครับ
โอ้โหแต่เขามารับขนาดนี้นี่ น่าจะค่อยๆเคาะหาช่องแล้วค่อย ยิงไกลดีกว่าครับ อืมนะใช้ลูกยิงไกลเข้าไปหรือแบบ
อืม อืม
ครอสเข้ามาให้ทางนิกได้มงอะไรเงี้ยนะนะครับ
อืม
อืม ครับ
ก็อย่างที่ข้าวโพดบอกอ่ะเกมเนี้ยผมว่ามูรินโญ่อ่ะรับลึกแน่นอน มาเยือนด้วย
ใช่ครับ ไอ้
เออแล้วสไตล์มูรินโญ่เป็นสไตล์บอลที่แบบเอาความชัวร์
อืม
เออคือเล่นเล่นบอลชัวร์ไม่ไม่รีบไม่เร่งเล่นรับไปเรื่อยๆรอจังหวะโต้กลับดี
นี่ใช่ครับ
ๆอืมและเกมนี้โอตาเมนดี้ก็น่าจะเป็นแกนหลักในในกองหลังด้วยให้กับเบนฟิก้าเนาะ
ใช่ใช่ครับ
ก็หวังว่าผมว่าเกมนี้นิวคาสเซิลสิ่งที่น่ากังวลคือความอ่อนล้าของผู้เล่น
โอ้ถูกต้องเลยครับ
อืม
นะ
ผมว่าเป็นสิ่งที่เอ็ดดี้ฮาวต้องต้องคิดเยอะๆอะว่า
ไอ้
ถ้าสมมติยังใช้ผู้เล่นชุดเดิมที่แพ้ไบรตันมาเนี่ย อาการอ่อนล้าก็จะออกค่อนข้างเร็ว
ใช่เลยครับ
ถูกไหม
อืม
หรือถ้าจะสมมติจะเสี่ยงหมุนผู้เล่นลงมาก่อน ที่ไม่ได้เล่นน่ะสมมติอย่างเช่นอะไร นะ เมอร์ฟี่นะที่แล้วเป็นสำรองใช่ไหมนันนี้ให้เมอร์ฟี่ลงก่อนอ่าแบบที่เขาโพดบอกหรือตรงกองกลางอาจจะให้โจวิลล็อกไมลี่แรมซี่ลงอย่างเงี้ย
ใช่นะ
อ่าแต่คราวเนี้ยลงมาได้ความสดแต่เรื่องประสบการณ์เนี่ยอาจจะน้อย
ไม่ได้นะนะครับ
อืม แต่คราวนี้จะให้กิมมาไลซ์โจลิงตันโตนาลี่ลงต่อผมว่าโอ้โห
นี่นะผมว่านะครับ
เออ
ยิ่งไปเพสหรือไปอะไรนี่
ใช่
แรงหมดทันทีครับ อืม
อืม กับแผงหลังทั้งแบ็คขวาแบ็คซ้ายทริปเปียร์กับแดนเบิร์น
โอ้นี่ก็
ก็อายุเยอะกันแล้วทั้งคู่ถูกไหม
ใช่แล้วก็ใช้เขามาหลายเกมเหมือนกันนะครับ
อืมนั่นแหละ ผมว่าผมว่ากังวลสิ่งเดียวก็คือในเรื่องของสภาพร่างกายของนักเตะนิวคาสเซิลมากกว่า
ใช่แต่ยังมีอะไรครับยังมีอ่าฟาเบนแชร์อยู่อย่างนี้ก็หยิบมาใช้ได้เลยนะครับ
อืม อืม ครับ
อืม
อ่าโอเคกูผมกลัวอย่างเดียวนะออกมาอีกอย่างหนึ่งคือนิวคาสเซิลเล่นหลังสามอ่ะ
โอ้ ยานะนะครับ
เออ เพราะว่าเอ็ดดี้ฮาวอ่ะผมไม่รู้ดิผมสังเกตหลายทีแล้วพอเกมอย่างเงี้ยจะชอบปรับมาเล่นหลังสามเกมใหญ่ๆอ่ะ
อันตรายนะครับผมอืม
อืมเผลอๆอาจจะแบบขุบแดนเบิร์นมายืนเซนเตอร์ก็ได้แดนเบิร์นบอตแมน ชาหรือเจาก็ได้เอออาจจะมายืนด้วยกัน
ครับ อืม
แต่วิงแบ็กก็มีปัญหาอีกวิงซ้ายจะใช้ใครถูกไหมมันไม่มีตัวแล้วนี่ลุยส์ฮอลก็ลงไม่ได้ ลิฟลาก็เจ็บเหลือทิปเปียคนเดียว
ใช่ใช่ เอ่อจริงๆก็ยังมีเอ่ออเมนควาฟที่รออยู่นะแต่
อืม
เห็น ทางฮาวไม่ค่อยหยิบมาใช้เท่าไหร่นะครับ
อืม
ครับ
ค่อยไปดูกัน อ่ะ
อืม
ถ่ายสกอร์ครับข้าวโพด
ครับ อ่ะผมให้เบนฟิก้าชนะสองศูนย์ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยทำไมคุณให้เบนฟิก้าชนะ
ดี เหมือน แรงเราดีกว่าสู้เขาไม่ได้ครับมันค่อนข้างโรยลาครับแล้วแบบ
อืม
เอ่อทางฮาวก็ใช้ชุดนี้มานานมากเลยนะครับ เราจะสู้แรงเขาไม่ไหวนะครับ อืม
อืม
นะ
อ่ะโอเคผมยังเชื่อว่านิวคาสเซิลเล่นในบ้านเนี่ยน่าจะชนะเบนฟิก้าไปได้สองหนึ่ง
ครับโอ้โหขอบคุณครับ
เออ เออไม่รู้ดิผมยังรู้สึกว่าเบนฟิก้าเขาแพ้มาสองนัดในเกมยุโรปอะ
อืม
แล้วดูจากรายชื่อผู้เล่นของเบนฟิก้าก็ไม่ได้มีดาวเด่นหรืออะไรเยอะอะครับ
ใช่ใช่
เออถ้าถ้าเทียบเทียบเขาเรียกว่าเทียบผู้เล่นต่อผู้เล่นแล้วกันผมคิดว่านิวคาสเซิลก็ยังคงทรงดีกว่าเบนฟิก้าอยู่
ใช่ใช่
แล้วนัดเนี้ยเล่นในบ้านแล้วการที่เพิ่งแพ้ไบรตันมาด้วยสองหนึ่งเนี่ย ผมว่านัดเนี้ยนิวคาสเซิลต้องกู้กู้ศรัทธากลับมาให้ได้อะ
ใช่
เออ ก็ถ้ายิงก่อนผมว่ามีสิทธิ์ชนะสูง
นี่
เนี่ยเออนิวคาสเซิลเจอกับเบนฟิก้านะ
ครับ อืม
เดี๋ยวเราไปรอลุ้นกันคืนนี้ นิวคาสเซิลกับเบนฟิก้าข้าวโพดนอนดึกอีกแล้ว
ใช่ เอาอีกแล้ว ชักจะไม่ไหวเหมือนกัน
<laughs> เออ
ครับ
เพราะเดี๋ยวเสร็จยูยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเดี๋ยวสัปดาห์หน้านิวคาสเซิลกลับมาเล่นพรีเมียร์ลีกอีก
ใช่ครับโอ้โห
อืม
นะ
โอเคครับอ่ะเดี๋ยวแฟนๆสาลิกาดงไปรอลุ้นกันทั่วยุโรปนัดที่สามดูซิผลจะออกมาเป็นยังไงเนาะ
ใช่ครับ
อ่ะนั้นเดี๋ยวเราก็กลับมาเจอกันอีกทีก็เป็นคุยเล่นหลังเกมของคู่นี้ครับนิวคาสเซิลกับ ทางด้านของเบนฟิก้าเออว่าจะออกมาเป็นยังไงนะข้าวโพด
ใช่ ครับผม
โอเคครับ
อ่ะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe กับช่องเราเลยนะครับ
โอเคครับ อี พี นี้ไปก่อนนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ